สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิตวิธีการลบสินค้า จากประเภทนะครับผมสินค้าสัมพันธ์แล้วก็สินค้าจัดเซ็ตนะครับ ก็ เมื่อร้านค้าเนี่ยมีการสร้างสินค้าสัมพันธ์หรือว่าสินค้าจัดเซ็ตเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการลบสินค้าถูกต้องไหมครับ อย่างเช่นผมอยากลบสินค้าทั้งหมดออกจากระบบนะครับผมแต่ว่า มันติดนะครับผมที่ มีสินค้าสัมพันธ์หรือว่าสินค้าจัดเซ็ตเนี่ยอยู่ในอยู่ในร้านด้วยนะครับอยู่ในรายการที่ผมจะลบด้วยเนี่ย มันก็จะทำการลบไม่ได้นะครับผมมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วิธีการลบเนี่ยเราก็ต้องไปลบสินค้าที่มันติดฟังก์ชันก่อนนะครับไม่ว่าจะติดเป็นฟังก์ชันตัว R ตรงนี้หมายถึงสินค้าสัมพันธ์นะครับหรือว่าติดเป็นตัว S แบบนี้คือสิน คือสินค้าจัดเซ็ตหรือว่าสินค้าแปรรูปนะครับเราต้องลบสินค้า จำพวกนี้นะครับผมออกจากระบบก่อนนะครับวิธีการลบง่ายๆนะครับเราก็ ฟิลเตอร์ก็ได้นะครับผมใช้การฟิลเตอร์ลบ ทีละ ทีละรายการตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะลบตัวสินค้าสัมพันธ์ออกจากระบบก่อนเนี่ยผมก็ฟิลเตอร์เป็นสินค้าสัมพันธ์นะครับแล้วก็ติ๊กกดลบ กดลบเสร็จใส่ถังขยะนะครับผมแล้วก็ลบที่ถังขยะอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลบออกจากระบบ แบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือนะครับผมกรณีที่ ร้านเนี่ยมีสินค้าสัมพันธ์ด้วยแล้วก็สินค้าจัดเซ็ตด้วยเนี่ยอาจจะลบ ทีละสองสถานะเนี่ย อาจจะไม่สะดวกนะครับอาจจะอยากจะลบ ทีละทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสินค้าจัดเซ็ตหรือว่าสินค้า สัมพันธ์เนี่ยออกไปทีเดียวเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับโดยกดไปที่สถานะนะครับแล้วก็เลือกคำว่าตัวกรองหลายรายการนะครับตัวนี้ เราก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะฟิลเตอร์ตัวไหนนะครับผมก็จะฟิลเตอร์ตัวที่เป็น สินค้าจัดเซ็ตแปรรูปนะครับแล้วก็สินค้าสัมพันธ์สองตัวนี้กดค้นหานะครับ กดติ๊กทั้งหมดเลยนะครับผมสามรายการนี้นะครับแล้วผมก็กดลบ ถังขยะแล้วก็ กดคลิกเข้าไปที่ถังขยะ กดติ๊กทั้งหมด กด ลบ นะครับผมระบุหมายเลขที่ขึ้นมานะครับเป็น ก็คือเลขสามนะครับแล้วก็กดลบถาวรนะครับ แค่นี้นะครับผมสินค้าสัมพันธ์ผมก็ถูกลบไปแล้วนะครับอ๋อสินค้าสัมพันธ์สินค้าจัดเซ็ตนะครับถูกลบไปแล้วนะครับมันก็จะเหลือแค่สินค้าปกตินะครับผมก็สามารถกด ลบสินค้า ทั้งหมดนะครับผม ในในร้านผมได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ลบสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ ผมไม่มี ตัวอักษรแจ้งเตือนแดงนะครับ สามารถลบออกจากระบบถาวรได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ